ข้ออักเสบปวดเข่า วีนูช่วยได้ การอักเสบแสดงออกด้วยอาการปวดบวมแดงร้อน มีสาเหตุจากโรคต่างๆ เช่น ข้อเข่าเสื่อมเกาต์ รูมาตอยด์ เอส แอล อี สะเก็ดเงิน ปวดประจำเดือน ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือเป็นแผลในกระเพาะอาหาร ยังมีการอักเสบภายในที่มองไม่เห็น ไม่มีอาการปวดบวมแดงร้อน มีสาเหตุมาจากโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ก่อให้เกิดการอักเสบในระดับเซลล์อยู่ภายในตลอดเวลา โดยที่คุณไม่รู้สึกตัว แต่มันจะบั่นทอนชีวิตของคุณให้สั้นลงในทุกๆวัน วีนูด้วยห้าส่วนประกอบหลักจากธรรมชาติ จะช่วยดูแลลดอาการอักเสบทั้งหมดที่กล่าวมา วีนูไม่ใช่ยา แต่เป็นอาหารเสริมที่จะช่วยให้ร่างกายของคุณ สามารถรักษาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองต่อยาที่ทานอยู่ได้ดีขึ้น ต้นทุนในการป้องกันถูกกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาเป็นสิบเท่า หรืออาจจะเป็นร้อยเท่าในบางกรณี จนถึงวันนี้คุณจ่ายค่ารักษาตัวเองไปแล้วเท่าไหร่ จะดีกว่าหรือไม่ หากจะจ่ายครั้งหนึ่งสำหรับวีนู แล้วปัญหาทุกอย่างที่รบกวนคุณอยู่ สามารถจบลงได้อย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน และคุณสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข มาป้องกันสุขภาพของคุณในวันนี้ด้วยวีนูกันนะครับ